สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองสี่พันกับน้องเสือทองค่ะ น่ารักค่ะ FC ค่ะ พี่ทองสี่พันทำอะไรลูก ทำความสะอาดขนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยจ้า ไปไหนคะ คุณพี่ทองสีพันธุ์ไปไหนคะ ดูนกเหรอ ดูค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอตั้งบ่าเลย เจอนกไหมคะ แก้วกาแฟคุณแม่ด้วย นี่ค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ